ส้มตำสมใจค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาแบบส้มตำแบบอีสานแท้ๆเลยเด้อ เป็นสูตรอีสานแท้ตำใส่ปลาร้าปลากระดีแม่พี่น้องจ้า ใส่ปลาร้าปลากระดี ใส่บักเคี้ยๆหน่อยบักเคี้ยๆสม เม็ดกระถินถุงเก่าละ นางยังใช้งานได้อยู่ ต้องเอานางออกมาใส่ ใส่ลงไปเลย มันเข้ากันเด้พี่น้อง เม็ดกระถินกับอันนี้นะ กับส้มตำ มัดปากไว้ก่อน ไว้ให้นางแบบว่าได้ใช้งานคลิปต่อไป <laughs> มีขนมเส้นพร้อมมาเด้อมาเด้อพี่น้องจ๋ามากินนำกันนี่ ตำบักหุ่งแบบบานๆเฮาแหม อ้ายน้ำลายแตกมาจ้ะ ปลาสอยทอด เอาไม่กินกับ มีปลาร้าต่อนพร้อมเด้ นี่ อันนี้เป็นปลาร้าตอน ปลาร้าปลากระดีไหมพี่น้องคะ ลวกดอกแคปลา ขมอำลำดีดี เลิศเลิศ ป้าตำบักหุ่งมันแซ่บแท้ ตำแบบบ้านๆบ่ใส่น้ำตาล ข้าวปุ้น ผักขากับมี ผักหลายแห้งมือนี่ ผักเหม็นๆไหม ปลาแดกตอน สีกแล้วก็คุย ขมดีเลิศ ขมดีเลิศนะครับ เหลียวเห็นดอกแค่ขมดีเลิศ <laughs> เข้มนัวดีเลิศ ตำแบบ บ่เผ็ดปานใดใส่บักเขือเหลืองพร้อมเด้ ปลาสร้อย แซ่บทอดกรอบๆกินกับตำบักหุ่ง วันนี้ไอซ์ถ่ายคลิป ตอนเวลา ตี 1ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> หิวตำบักหุ่งรอบดึก กะลุกมาจัดตัวเนาะ บ่จัดมันสินอนหลับ มะเขือ กินตำบักหุ่งนำกันหลายๆคน สิทธิ์ เด้ แต่ยังว่าอย่าซิดอย่าซิดอ่ะ ใส่ปลาแดกหลายคัก ปลาแดกตอนไหม ปลาร้าปลากระดีนไหม หยิบไปใส่ทอดพอจะตอนปลาแดก ก็ผักขา จะแม่นเข้ากันครับ ทั้งกินทั้งท้องฮ้อง แซ่บๆ ขนมเส้น เปื่อย ไม่เหนียวนุ่มเลย แป้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขนมเส้นแบบกุ๊กกู ทั้งต้นหอมพร้อม เห็นคลิปเขาเจ้า กินตำบักหุ่ง เลยคิดอยาก แล้วบังเอิญคลิปส้มตำ จะชอบเด้งมาตอนดึกๆ เฮ็ดให้เฮานอนบ่หลับ ให้เฮาได้มาหาแนวกิน <laughs> กินไปกินมาคือเป็นสีเข้มๆ บุ ใส่ปลาแดกหลายโพดเด้อล่ะ ตำบักหุ่งบ่มีน้ำ เลี้ยงแม่ย่าบ่กุ้ม เพิ่นว่า แซ่บ โดนๆกินเทื่อ ถืกปากเลยเนี่ย ยอดคะน้า ดอกคะน้า หวานจ่วยๆ แซ่บ แต่อิ่มละ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า